สวัสดีครับ พบกับผมเบนซ์ได้ในรายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบ รบกวนช่วยกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางรายการเรานะครับ เอาล่ะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเงินถุงแดงกันนะครับ เงินถุงแดงมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสองยังไง มีส่วนในการช่วยประเทศชาติให้รอดพ้นจากภัยคุกคามจากจักรวรรดินิยมล่าอาณานิคมตะวันตกได้อย่างไร ไปติดตามฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับ เงินถุงแดงมรดกรัชกาลที่สามที่รักษาเอกราชของชาติไว้ เงินถุงแดงเป็นเงินที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามทรงได้จากการค้าสำเภาส่วนพระองค์เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระอิสริยยศ พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ นอกจากจะถวายสมเด็จพระบรมชนกนาถใช้ในการแผ่นดินแล้ว ทรงเก็บหอมรอมริบเงินที่ได้จากการค้าส่วนพระองค์เองไว้เป็นจำนวนมาก โดยเก็บใส่ถุงผ้าสีแดงไว้ข้างพระแท่นที่บรรทม จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเงินพระคลังข้างที่ คำว่าพระคลังข้างที่ ทรงพระราชทานเป็นทุนสำรองให้แก่แผ่นดินสำหรับใช้ในยามบ้านเมืองอยู่ในภาวะคับขันในเวลาต่อมา เงินในถุงแดงที่ทรงสะสมนี้ประมาณ สี่หมื่น ชั่งเศษ โดยก่อนเสด็จสวรรคตได้มีพระราชดำรัสสั่งเสียมอบเงินถุงแดงนี้ไว้ใช้ไถ่บ้านไถ่เมือง แต่ได้ทรงขอไว้สำหรับปฏิสังขรณ์วัดวาอารามเสีย หนึ่งหมื่น ชั่ง ซึ่งภายหลังก็จริงดังพระราชดำรัส เมื่อถึงเวลาต้องไถ่บ้านไถ่เมืองกับฝรั่งเศส ในสมัยรศหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งตรงกับรัชกาลที่ห้า ไทยเราต้องใช้เงินถึง สามหมื่น ชั่งเศษของรัชกาลที่สาม ไถ่บ้านไถ่เมือง ซึ่งเวลานั้นก็ประมาณ สองล้านห้า สองล้านหก ซึ่งจำนวนเงินนี้เป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลย ในเอกสารพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์โดยเจ้าพระยาทิพากรวงศา มหาโกษาธิบดี ได้กล่าวถึงพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ที่สำคัญเมื่อใกล้สวรรคต พระราชทานแก่ขุนนางข้าราชบริพารที่เข้าเฝ้าไว้ว่า การศึกสงครามข้างยวน ข้างพม่า ก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่ก็แต่ข้างพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่เขาได้ การงานสิ่งใดของเขาที่คิด ควรจะเรียนเอาไว้ ก็ให้เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปเลยทีเดียว ทุกวันนี้คิดสละห่วงใยได้หมด อะไรแต่วัดวา สร้างไว้ใหญ่โตหลายวัด ที่ยังค้างอยู่ก็มี ถ้าชำรุดทรุดโทรมไป จะไม่มีผู้ช่วยทำนุบำรุง เงินในพระคลังที่เหลือจับจ่ายในราชการแผ่นดินมีอยู่สี่หมื่นชั่งนี้ ขอสักหนึ่งหมื่นชั่งเถิด ให้ไว้บำรุงวัดวาที่ยังค้างอยู่ จากพระราชดำรัสดังกล่าว แสดงถึงพระวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลของรัชกาลที่สาม ทรงเห็นภัยคุกคาม เอกราชสยามจากชาติตะวันตกในยุคนั้น ทรงห่วงใยบ้านเมืองและวัดวาอารามที่ทรงสร้างขึ้นไว้ให้เป็นศรีสง่าแก่บ้านเมือง พระราชดำรัสของรัชกาลที่สาม มีข้อสังเกตว่าในคติจีนมีความเชื่อว่าถุงผ้าสีแดงสามารถขับไล่ภยันตรายและสิ่งชั่วร้ายได้ และสื่อความหมายอันเป็นมงคลและความโชคดี สันนิษฐานได้ว่าการเก็บเงินใส่ถุงผ้าสีแดงอาจได้รับอิทธิพลจากคติจีนดังกล่าว ซึ่งสมัยรัชกาลที่สามเป็นยุคที่มีการติดต่อค้าขายกับจีนอย่างเฟื่องฟู จึงน่าจะสัมพันธ์กับการนำเงินใส่ซองสีแดง มอบให้ลูกหลานในเทศกาลหรืองานมงคลของจีน อันแสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุขสวัสดิ์มงคล และความโชคดีด้วยเช่นกัน ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ สื่อที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน และใช้ในระบบเศรษฐกิจ และการค้าขายระหว่างประเทศ จึงน่าจะเป็นเงินเหรียญต่างประเทศที่มีการยอมรับกันในยุคนั้น ในสมัยรัชกาลที่สาม มีเงินต่างประเทศเช่น เงินเม็กซิโก เงินเปรู และเงินรูปีของอินเดียเป็นต้น เป็นที่ยอมรับในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ากันอยู่แล้วในเมืองไทย ถึงแม้ว่าสื่อในการแลกเปลี่ยนสินค้าของไทยในสมัยรัชกาลที่สามจะเป็นเงินพดด้วงก็ตาม ซึ่งสันนิษฐานว่าเงินในถุงแดงน่าจะเป็นเงินต่างประเทศที่ใช้เป็นสื่อในการแลกเปลี่ยนในสมัยนั้น ดังเช่น เหรียญรูปนกของเม็กซิโก ซึ่งใช้เป็นสื่อในการแลกเปลี่ยนสินค้าที่หลายชาติให้การยอมรับในสมัยนั้น เหรียญนกเม็กซิโกมีลักษณะเป็นเหรียญกลมแบน มีรูปนกอินทรีอยู่ด้านหนึ่ง ซึ่งรูปนกอินทรีกางปีกปากคาบอสรพิษ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเม็กซิโกนั่นเอง ไทยจึงเรียกว่าเหรียญนก นอกจากนี้จากข้อสันนิษฐานที่เชื่อว่าเหรียญนกเม็กซิโกเป็นเหรียญเงินในถุงแดง เนื่องจากเหรียญนกเม็กซิกันที่พบเป็นรูปพิมพ์มีความพิเศษที่พิมพ์กำกับปีคริสตศักราช หนึ่งแปดสองหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสองหนึ่ง หรือในช่วงปีพุทธศักราช สอง สามหกสี่ ถึง สองสี่หกสี่ ไว้ว่าเป็นที่ระลึกเมื่อครบรอบหนึ่งศตวรรษที่นำออกใช้ ซึ่งเหรียญดังกล่าวน่าจะเป็นเหรียญเงินที่ใช้ตรงกับสมัยรัชกาลที่สาม สอดคล้องกับหลักฐานเอกสารฝรั่งเศสที่กล่าวถึงเงินค่าปรับสงครามของไทยที่ชำระด้วยเหรียญเม็กซิกัน ในเอกสารฝรั่งเศสนั้นที่กล่าวถึงเงินเม็กซิกันที่บรรทุกใส่เรือมาจากสยามในเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบสาม ตัน วิกฤตเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ไทยต้องจ่ายค่าปรับให้แก่ฝรั่งเศสภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง มิฉะนั้นจะเสียดินแดน เหตุการณ์วิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งตรงกับพุทธศักราช สองสี่สามหก สมัยรัชกาลที่ห้า ถือได้ว่าเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ไทยเกือบเสียเอกราชมากที่สุด เมื่อจักรวรรดินิยมฝรั่งเศสได้ขยายอิทธิพลเข้ามา ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม รศหนึ่งหนึ่งสอง เรือรบฝรั่งเศสก็ได้ชัยชนะลุกผ่านเข้าปากแม่น้ำเจ้าพระยา เทียบท่าอยู่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสในพระนครได้สำเร็จ และได้หันปืนใหญ่น้อยบนเรือจังก้าเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง โดยฝรั่งเศสได้ยื่นคำขาดแก่รัฐบาลสยามมีอยู่ข้อหนึ่งที่สยามต้องจ่ายเงิน สามล้านฟรังก์ โดยชำระเป็นเหรียญทันที เป็นการชดใช้ค่าเสียหาย โดยกำหนดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง มิฉะนั้นกองทัพเรือฝรั่งเศสจะปิดอ่าวไทยทันที และสั่งทูตฝรั่งเศสออกจากสยาม โดยสยามอาจตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสได้ ซึ่งวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ในอดีต ที่สร้างความโศกเศร้าเสียพระราชหฤทัยให้กับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ไม่เป็นอันเสวยหรือบรรทมจนประชวรหนัก เพราะเหตุทรงเจ็บช้ำพระราชหฤทัยขมขื่นและระทมทุกข์จากชาติฝรั่งเศสที่เข้ามาลุกรานแผ่นดินสยาม จนท้อพระทัยว่า พระนามของพระองค์จะถูกลูกหลานในอนาคตติฉินนินทาไม่รู้จบสิ้น เปรียบเสมือนสองกษัตริย์ทวิราชที่สูญเสียเศวตฉัตรแห่งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาให้กับอังวะในปีพุทธศักราช สองสามหนึ่งศูนย์ และเป็นที่ทราบกันดีว่าวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสองในครั้งนี้ ได้เป็นจุดเริ่มแห่งความเจ็บช้ำในพระทัยต่อพระองค์เจ้าอาภาภรณ์เกียรติวงศ์และทรงจดจำมิลืมเลือน จึงทรงสักยันต์ตราดรศหนึ่งหนึ่งสอง ไว้ตรงพระอุระของพระองค์ เพื่อเป็นการย้ำเตือนถึงความเจ็บช้ำที่เกิดจากเหตุการณ์ในกาลนั้น ซึ่งในเรื่องสืบจากภาพ อิสรภาพของสยามแลกด้วยค่าไถ่สามล้านฟรังก์ได้กล่าวไว้ว่า ปัญหาของไทยในตอนนั้นคือ การที่จะแสวงหาเงินจำนวนมากนั้น มาชำระให้ทันเส้นตาย เสนาบดีพระคลังมหาสมบัติ ถวายรายงานจำนวนเงินในพระคลัง ไม่เพียงพอกับจำนวนเงินที่ฝรั่งเศสเรียกร้อง แต่แล้วมีพระบรมวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ทูลเตือนให้ทราบถึงเงินพระคลังข้างที่ จากสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงสะสมไว้จำนวนหนึ่งในถุงแดง เงินถุงแดงจึงถูกนำมาใช้สมทบเป็นค่าปรับที่ฝรั่งเศสเรียกร้อง โดยนำไปสมทบกับเงินในท้องพระคลังหลวงที่มีอยู่นำไปเป็นเงินค่าปรับสงครามแก่ฝรั่งเศส ก็ยังไม่พอกับเงินสามล้านฟรังก์ เจ้านายชั้นผู้ใหญ่พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนข้าราชการ จึงช่วยกันถวายเงินทองและสร้อย เพชรนิลจินดา ไปแลกเป็นเงินเหรียญ รวบรวมใส่ถุง ขนออกจากพระบรมมหาราชวัง ทางประตูต้นสน ไปยังท่าราชวรดิตกันตลอดทั้งวันทั้งคืน ออกไปหลายเที่ยว เนื่องจากมีเวลาจำกัดเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง กล่าวกันว่า น้ำหนักของเหรียญที่ใส่รถออกไปหลายเที่ยว ทำให้ถนนเป็นรอยสึก เพราะน้ำหนักของเหรียญจำนวนมากมีน้ำหนักถึง ยี่สิบเอ็ด ตัน เงินถุงแดงไม่ได้เป็นเพียงแต่พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ พระมหากษัตริย์ที่ทรงนำมาช่วยแก้ปัญหาวิกฤตบ้านเมืองในเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง เท่านั้น แต่เรื่องราวของเงินถุงแดงยังได้สะท้อนให้เห็นถึงการติดต่อสัมพันธ์กับชาติตะวันตกที่เข้ามาติดต่อค้าขายในสมัยรัชกาลที่สาม และได้ส่งอิทธิพลให้เกิดเหรียญกษาปณ์ไทยในสมัยต่อมา นอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นพระราชวินิจฉัยและพระวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ที่ทรงเล็งเห็นภัยคุกคามเอกราชของชาติตะวันตกในยุคนั้นกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับสยามในภายภาคหน้า ซึ่งเป็นไปตามที่ทรงคาดไว้ล่วงหน้าถึง สี่สิบสาม ปี พระราชดำรัสของพระองค์ซึ่งได้กล่าวในข้างต้นเป็นสิ่งที่ทันสมัยและเป็นสิ่งที่คนไทยในปัจจุบันควรยึดถือปฏิบัติตาม เงินถุงแดงจึงเป็นเสมือนสิ่งเตือนสติคนไทยให้ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท รู้จักเก็บออมไว้เพื่อไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น ดังนั้นเงินถุงแดงที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสะสมและพระราชทานให้แก่แผ่นดินนำมาใช้ไถ่บ้านไถ่เมือง จนสามารถช่วยกอบกู้เอกราชของชาติไว้ได้ จึงถือเป็นเครื่องเตือนใจของคนไทยให้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยและสยามประเทศ รายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel ก็ขอจบเรื่องเล่าของเงินถุงแดงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมทุกท่านชอบ ก็รบกวนช่วยกดปุ่ม Subscribe ที่บริเวณด้านล่างขวาของหน้าจอเพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆ จากทางรายการเรานะครับ ขอบคุณครับ